สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ค่ะเรานะคะก็จะมา reaction นะคะเพลงของ BlackHeart นะคะชื่อเพลงว่า ฟีโรโมน นะคะ feat กับ oh my god 2TFLOW นะคะก็คือปล่อยมาได้สักพักหนึ่งแหละก็ปล่อยมาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่เพิ่ง MV เนี่ยเพิ่งมาเมื่อวันที่ 14 มกรานี้นะคะคือแบบอ่านนี่เพลงก็คือยังไม่เคยฟังนะคะแต่แบบว่าเห็นเป็นเพลงที่น่าสนใจคือขึ้นฟีดแนะนำนะคะวันนี้เราก็จะมา reaction ไปพร้อมกันนะคะก่อนการ reaction ค่ะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ดาด้าด้วยนะคะอ่ะหรือใครมีคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างค่ะอ่ะเราไปเริ่มดูเพลงกันเลยค่ะฟีโรโมนนะคะ BlackHeart feat กับ 2TFLOW นั่นเองค่ะอ่ะไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 ว้าว ทำนองช้าๆนะ ฟีโรโมนน้ำหอม นั่นแหละใช่ ดมสิคะดม
เธอช่วยมาเจอกับฉันทุกคืนเลยได้ไหม เพราะในราตรีนี้ถ้ามันไม่มีเธอมันฉันจะอยู่ไม่ไหว ออกมาจากเมืองกรุงเพื่อจะได้เจอกับเธอ
ว้า
อีกครั้งที่เชียงใหม่ยังไม่อยากจะกลับไป เพราะว่าใจยังอยากเจอ
ฮะ
อยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครเราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจอยากให้คืนนี้เราสองคนแค่
ก็ดมเลยสิ เอ้า
have fun
อ๋อเพลงนี้เคยฟังแล้ว
บอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกันฉันมีเธอและเธอมีฉันก็แค่นั้นที่อยากให้ฟี
ดังมากเพลงเนี้ย อ๋อเพลงนี้
โรโมน ที่ทำหน้าที่ของมันไป
จำได้แล้วโอ้โหถึงขนาดออกมาเลยคือเพื่อน เปิดในรถคือบ่อยมากเพลงนี้ทุกคน
But I don't know
แต่แบบเฮ้ยเพลงนี้เองคือแบบเป็นเพลงโปรดดาด้าเลยคือชอบมาก
ว่าเธอจะคิดเหมือนกันไหม
แต่ไม่รู้ว่าโอ้ย BlackHeart หรอเป็นเพลงของ BlackHeart หรอ
ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในห้องแต่เธอก็รู้ดีมีแต่เราที่รู้กันว่าจะทำอย่างไร
เฮีย คือแบบฟังบ่อยมาก ถ้าเกิดรู้อย่างนี้ react ตั้งนานแล้วคือแบบเพราะมากเพลงนี้ทุกคน ก็ว่าอยู่แบบทำไมมันคุ้นๆวะตอนขึ้นทำ
ในคืนนี้
เมโลดี้มาโอ
กลิ่นมัน้หอมเธอเย้ายวนบวกกับฟีโรโมนที่คุ้งไกลดึงดูดฉั
ดีงั้นคุณภาพ 1000% เลิศเพลงนี้ ชอบ
น
ตั้งแต่ตอนที่ไม่มี MV ตายแล้ว
ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในอยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขนไว้บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปเป็นแฟนใครเราไม่สนอะไรที่ทำให้แค้นใจอยากให้คืนนี้เราสองคนแค่
ดี โอ้ดีมาก
have fun บอกกับเธอว่าคืนนี้เราเป็นแฟนกัน
เพลงโปรดอะทุกคนคือแบบฟังบ่อยมากคือชอบมากอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพลงของ
ฉันมีเธอและเธอมีฉันก็แค่นั้นที่อยากให้ฟี
BlackHeart
โรโมนได้ทำหน้าที่ของมันไป
ดี
But I don't know
โอ้ยคือแบบด
ว่าเธอจะคิดเหมือนีกันไหม
โอ้ย
ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในคืนนี้
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ คือโคตรเพลงโปรดอ่ะทุกคนเพลงคืนนี้คือแบบ คือฟังบ่อยมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพลงของ BlackHeart คือแบบฟังแบบเหมือนเราเปิดไปผ่านๆอ่ะ ไม่ได้โฟกัสไงว่าใครร้องอ่ะทุกคน โหเป็นไงรู้งี้มา reaction ทุกคนดูตั้งนานแล้วเนี่ย
ฉันแค่อยากจะกอดเธอไว้ในคืนนี้
ดี พูดคำว่าดีไปกี่ล้านรอบ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการ reaction นะคะเพลงฟีโรโมนที่ดาด้าฟังมาเป็นร้อยรอบแล้วแต่เพิ่งมา reaction นะคะก็คือไม่รู้จริงๆนะคะขอโทษจริงๆว่าไม่รู้เป็นเพลงของ BlackHeart นะคะที่ feat กับ 2TFLOW คือแบบเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่ฮิตมากแล้วเราก็ฟังแบบบ่อยมากโคตรมากเลยทุกคนคือแบบฟังตลอดฟังตลอดเวเพราะว่าเป็นเพลงโปรดเพลงนึงก็ได้คือแบบคือมันได้ feel มากคือแบบเฮ้ยเป็นเพลงที่แบบ โคตรอะโคตรได้อะทุกคนมันโอ้ทั้งเพราะทั้งอะไรทั้งเนื้อทั้งอะไรใช่ไหมมันคือดีไปหมดอะเพลงนี้คือแบบไม่ต้องอะไรมาก เลิศไปเลยสิคะเอาใจไปเลยค่ะเพราะเปิดฟังแบบเพลงโปรดของเราบ่อยมากค่ะ อ่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะหรือใครมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆหรืออยากให้ Dada reaction อะไรก็อย่าลืมนะคะกดอ่ะคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวด้าจะมาตอบแล้วก็อาจจะ reaction ให้ทุกคนดูนะคะวันนี้ดาด้าขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ